การประชุมครั้งใหญ่ที่ทั่วโลกจับตามองในค่ำคืนวันนี้ก็คือการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐนะคะจัดจัดขึ้นรวมแล้ว สอง วันท่านนี้เองนะคะประธานของธนาคารกลางสหรัฐเจเน็ตเยเลนจะเป็นผู้นำประชุมหลายฝ่ายคาดการณ์ว่าน่าจะไม่เปลี่ยนแปลงนโยบายการเงินแต่อย่างใด นักวิเคราะห์ประเมินนะคะว่าแม้จะยังไม่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแต่เฟดเองน่าจะส่งสัญญาณชัดเจนว่าหากภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐปรับตัวดีขึ้นทั้งเรื่องของอัตราเงินเฟ้อและอัตราการว่างงานเฟดก็น่าจะปรับขึ้นดอกเบี้ยได้อย่างแน่นอนโดยไม่สนใจว่าเศรษฐกิจในต่างประเทศนั้นจะยังอ่อนแอทั้งนี้ตั้งแต่การประชุมของเฟดในครั้งก่อนหน้าพบว่าอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐเริ่มมีเสถียรภาพอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ใกล้เคียงกับเป้าหมายที่ สองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่อัตราการว่างงานในเดือนกุมภาพันธ์อยู่ที่ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าใกล้เคียงกับระดับที่เฟดเชื่อว่ามีการจ้างงานเต็มที่แล้วนักวิเคราะห์ประเมินว่าเฟดอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยรอบต่อไปในกลางปีนี้โดยมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนซึ่งขึ้นอยู่กับว่าตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐจะเป็นอย่างไรบ้างหลังจากนี้ หากว่าสหรัฐปรับขึ้นดอกเบี้ยก็ส่งผลต่อตลาดการเงินโลกซึ่งโดยทั่วไปแล้วจะทำให้ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับสกุลเงินอื่นๆรวมถึงค่าเงินบาทของไทยและนั่นก็หมายความว่าค่าเงินบาทก็มีแนวโน้มจะอ่อนค่าลงด้วยเช่นเดียวกัน ถือว่าเป็นการประชุมที่ทั่วโลกต่างให้ความสำคัญเพราะว่าในวันนี้เพิ่งมีการประชุมของธนาคารกลางญี่ปุ่นไปและก็คงดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ติดลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าใครเนี่ยนำเงินไปฝากไว้ที่ธนาคารกลางญี่ปุ่นต้องจ่ายค่าฝาก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะก็ต้องรอดูว่าธนาคารกลางสหรัฐจะมีทิศทางอย่างไรก่อนหน้านี้หลายฝ่ายเชื่อว่าน่าจะขึ้นดอกเบี้ยได้แต่ว่าสุดท้ายตลาดโลกไม่เอื้อเลยก็อาจจะคงดอกเบี้ยไว้แบบเดิมค่ะ